แฟชั่นแบบนี้เรียกว่าอะไร นี่ไม่ใช่แฟชั่นญี่ปุ่น แต่ว่าเป็นแฟชั่นเทรนด์ที่มาจากจีน คำว่า yabi เกิดจากภาษาจีนสองคำ คำว่ายาและปี ยาเนี่ยแปลว่า sub หรือว่า subculture ส่วนปีเนี่ยถ้าใครเคยเรียนภาษาจีนจะรู้ว่าเป็นคำไม่สุภาพ ออกแนวประชดประชันประมาณว่า subculture outsider แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นสัญลักษณ์การแสดงตัวตน แล้วก็ท้าทายมาตรฐานเดิมๆของจีน จริงๆ yabi เพิ่งเกิดมาในปลายยุค สองพันสิบ นี่เอง เกิดจากวัฒนธรรม street แล้วก็วงการเพลงใต้ดิน ชาวจีนรุ่นใหม่หันมาใช้แฟชั่นในการแสดงตัวตนอย่างอิสระในประเทศที่ค่อนข้างจะปิดกั้นนะคะ เสื้อผ้าสไตล์ yabi เนี่ยจะมีการเล่น layer ที่ค่อนข้างซับซ้อนปนกับ texture ผ้าที่ต่างกัน มีการหยิบยกแรงบันดาลใจจาก subculture ทั้งในจีนแล้วก็ทั้งในต่างประเทศ ที่เห็นบ่อยๆก็จะเป็น cool gal cyber goth punk emo grunge แมวชนคอก ซึ่งก็เป็นสิ่งที่คนจีนเข้าถึงได้ยากเนาะในอดีต ก็เลยทำให้ yabi เนี่ยกลายเป็นความงามที่ตั้งคำถามกับมาตรฐานดั้งเดิมของจีน ก็ตั้งแต่จีนเริ่ม connect กับต่างชาติมากขึ้น ก็จะเห็นได้ว่าแฟชั่นเขา develop เร็วมาก มี subculture เยอะนะ แต่เราเชื่อว่าอันที่มันอยู่บน surface แล้วที่เราเห็นกันจริงๆอะมันยังไม่เยอะเท่าไหร่ แต่มันก็ยังมีอีกบางสไตล์ ถ้าอยากจะฟังก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วย